กับสวัสดีพี่น้องชาวไทยผู้มีความหวังทุกท่านนะครับ วันนี้นายเชนจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวมาตรการเยียวยาเงิน 5000 บาท ว่ามีความเคลื่อนไหวล่าสุดอย่างไรกันบ้างนะครับ ล่าสุดวันที่ 12 พฤษภาคมมีผู้ผ่านเกณฑ์แล้วทั้งสิ้น 14 ล้านคนนะครับ จาก 16 ล้านคนที่รัฐบาลตั้งกรอบเอาไว้ที่จะจ่ายเงินเยียวยานะครับ และในวันนี้รัฐบาลนะครับจะโอนเงินนะครับให้ผู้ที่ผ่านสิทธิ์นะครับเป็นจำนวน1,600,000 คนนะครับ ซึ่งหมายความว่าจะมีผู้ที่ได้รับเงินเนี่ยมีจำนวนถึง1,600,000 คนนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมากนะครับ และในสถานะวันนี้ที่จะได้รับเงินนะครับ จะมีด้วยกัน 2 สถานะหลักๆนะครับ คือ 1 ท่านได้สิทธิ์ระบบจะโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด 2 สถานะอยู่ระหว่างปรับปรุง สถานะไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้นะครับ และสถานะที่ 3 นะครับ สถานะสำหรับผู้ที่แก้ไขข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อผิดบัญชีผิดนะครับ หรือเกี่ยวกับการ ที่จะโอนเงินแล้วไม่สามารถรับเงินได้จากฝ่ายท่านที่ลงทะเบียนผิดนั่นเองนะครับ จะมีด้วยกัน 3 สถานะในวันนี้ที่จะได้รับเงินนะครับ และสำหรับสถานะของผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์ที่ผ่านสิทธิ์และได้สิทธิ์นะครับ จะเปลี่ยนเป็นท่านได้สิทธิ์ระบบจะโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุดนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ขอทบทวนสิทธิ์ไปแล้ว ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบนะครับ ยังไงใจเย็นๆนะครับและเจ้าหน้าที่ตอนนี้กำลังเร่งทำงานอยู่นะครับ ซึ่งรัฐเนี่ยเผยว่าจะต้องทำให้เสร็จเนี่ยก่อนวันที่ 17 พฤษภาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับ และย้ำกันอีกสักครั้งนะครับสำหรับผู้ที่แก้ไขข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อผิด ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เลขผิดหรืออะไรต่างๆ ตรงในการรับเงินนะครับ วันนี้จะเป็นวันที่ท่านเนี่ยจะได้รับการโอนเงินนะครับจะเป็นส่วนใหญ่ด้วยสำหรับท่านที่แก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เท่านั้นนะครับ ซึ่งท่านใดที่ยังไม่ได้แก้เนี่ยก็ต้องจำเป็นที่จะต้องรอในการโอนวันครั้งต่อไปนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นโอนทุกวันอังคารนะครับ ดังนั้นสำหรับท่านใดที่ยังแก้ไขไม่เสร็จ ผมแนะนำนะครับ ให้ไปผูกบัญชีพร้อมเพย์กับทุกธนาคารนะครับ จะเป็นการจบปัญหาทุกอย่างเลยนะครับ เมื่อท่านผูกพร้อมเพย์เสร็จแล้วท่านไม่ต้องดำเนินการใดๆต่อนะครับ ระบบจะกลับมาโอนเงินให้ท่านอัตโนมัติใหม่ให้เองนะครับ และสำหรับนะครับท่านที่ลงทะเบียนไม่ได้ไม่สำเร็จชื่อบัตรประชาชน 3 ตัวหลังเนี่ยใส่ไม่ถูกต้องต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้รัฐบาลเนี่ยจะกลับมาดูแลท่านเนี่ยหลังจากวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ หลังจากที่โอนเงินทั้งหมดนะครับที่อยู่ในระบบเนี่ยให้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดแล้วนะครับ ดังนั้นรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ รออีกนิดเดียวนะครับ หลังจาก 17 นี้ท่านจะได้กลับเข้ามาอยู่ในกระบวนการนะครับ ในการดำเนินการมาตรการช่วยเหลือเยียวยาอย่างแน่นอนนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลล่าสุดนะครับที่ออกมาจากกระทรวงการคลังนะครับ เกี่ยวกับมาตรการเยียวยาเงิน 5000 บาทต่างๆนะครับ ซึ่งในวันนี้สำหรับท่านใดที่ดูคลิปแล้วนะครับ ได้เงินเนี่ยหรือว่ายังไม่ได้ยังไงนะครับ กลับมาคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ว่าติดปัญหาตรงไหนกันนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าทุกคนติดปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ยังไงวันนี้ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์สั่นกระดิ่ง เพื่อท่านไม่พลาดข่าวสารข้อมูลต่างๆในอนาคตนะครับ วันนี้นายเชนขอให้ทุกท่านโชคดีได้รับเงินกันทุกคนนะครับ เพราะวันนี้โอนถึง1,600,000 คน ขอให้ได้กันทุกคนนะครับ วันนี้นายเชนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ